สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาจับอามารุสนั่นเอง คือตอนนี้ได้เวลาแห่ง <laughs> ช่วงเวลาพยากรณ์ไม่ใช่ ก็ช่วงเวลาแห่งหิมะตกเล็กน้อยแล้วนะครับ อามารุสเรามีโอกาสได้เจอนะครับ นี่เป็นธาตุหินกับน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นตัวลิงก์แสนสำคัญของเซราบีเลยก็ว่าได้นะฮะ เรามาเริ่มจับกันเลยดีกว่านะครับ ไป advance ของผมนะฮะณตอนนี้เลย มีอยู่ 17 ใบ ผมไม่รีบผมรีบนะกดไปเลยแล้วกัน รอบแรกไม่เจอนะครับ เดี๋ยวขอดูระดับต่ำก่อน เป็นจูไค เอ้า เจอไอติมนะครับ ID นี้ยังไม่มีเลย ขอเข้าไปจับก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไอติม <laughs> ที่เห็นว่าระเบิดของผมเยอะอย่างนี้นะฮะ ฟาร์มมาตั้งแต่ patch ที่แล้วไม่ได้ใช้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโยนเลยแล้วกันนะครับ59 เปอร์ไอติม ไอติม ไอติมแตก อย่างนี้เสี่ยงนะครับ มันต้องมา ไอติมแท่ง เราได้ไอติมแท่งแล้วนะครับ เขาเรียกไอศครีมเปล่าก็มีอยู่3ยัดล่างนะครับ จับมาเข้าคอลเลกชันได้ เพื่อเพิ่มความสำเร็จนั่นเอง สุดยอด จุกโก้ยจุกโก้ยนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับ ก็อันนี้มันรีไม่ได้เนาะ เราใช้ไป2ใบแล้วนะครับสำหรับใบระดับสูง กด refresh 1ที ยังไม่มาเลยนะครับ ไม่มีวี่แวว โอ้ยโกดังเต็มนะครับ ขอเคลียร์ก่อน ก็ เอาให้ไคโอกากินเลยแล้วกันนะครับ <laughs> บอกโปะโคตรเยอะ เห็นไหมฮะ เยอะมาก นิสัยใช้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับ เอ้ย แต่ผมว่าไม่บวกไม่ลบผมขอเก็บไว้ก่อนดีกว่านะ มันอยู่ตรงไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ บวก speed ใส่ซื่ออันนี้ปล่อยไป ลบ บวก attack ลบ speed อ๋อ อันนี้ไง ตัวนี้ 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 ตัวนี้กินได้หมดเลยก็ได้นะครับ โอเค เราก็เข้าเคนชิไคโอกานะครับ และจับกินได้หมด พลังจงพลังจิตกินหมดนะครับพอเราจะไปจับอามารุสนั่นเอง เรียบร้อย ปั๊บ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 กดจับอัตโนมัติไปเลยนะครับ ใบที่อะไรวะ มันเหลือ14ใบอะ refresh ยัง <laughs> มันยังนิ่งนะ กด refresh อีกหนึ่ง ไอติมมาอีกตัวหนึ่งอะเอาไงเนี่ย เข้าไปจับแล้วกันนะครับ เผื่อจะนิสัยดีกว่านี้ <laughs> เผื่อมันเปลี่ยนนิสัยนะครับ นิสัยดีกว่านี้ นิสัยเก่ายังไม่ได้ดูเลยนะฮะ หมูเต็มเลย ยาดอง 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 นี่เจอแล้วนะ ไอศครีม โยนไป1ที โยนแฮมเบอร์เกอร์ให้กินอีก1ที โยนระเบิดอีก1ที ถ้าใจถึงโยน หินอีก1ทีก็ได้นะ แล้วแต่ถ้าไม่กลัวมันหลุดนะครับ แต่ผมกลัวมันหลุด เฮ้ย อ๋อ พัฒนา นึกว่าเขาได้แล้วนะครับ อามารุส เพราะมันบวกเยอะมาก ออกก่อน แต่มีน้องคนนึงนะครับ บอกว่าให้เข้าไปจับแล้วมันจะรีจับแล้วออก แต่ผมไม่รู้ว่าจริงไหม ผมสายนี้แล้วกันนะครับ ให้เหลือจับตัวอื่นมั้งเถอะ เหลือ11ใบแล้วครับ นิ่งสนิท นี่มันช่วงเวลาของไอติม <laughs> ไอติมจะชัดมา3ตัวแล้วนะ กด refresh ไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่เอาแล้ว ไอติมมาอีกแล้วนะครับ มารัวๆกันเลยทีเดียว สรุปมันมีไหมเนี่ย อ้าว บากอนนะครับ ก็ เข้าไปจับแล้วกัน เพราะยังไม่ได้นิสัยยึดติดเลยนะครับ ก็เลยไม่มีแรงจูงใจทำด้วย ตรงไหน แอบไปไหน คิดจะหนีเข้าเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ของอย่างเงี้ย อ้าว เดินชนตัวอะไรวะ ตะกี้เหมือนเขาได้ตัวอะไรอ่ะ ผีวิญญาณปะ ยังหยาบ คุณ KKM ได้ไปแล้วนะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว บากอนผมยังไม่ได้จับเลย อย่าเพิ่งเจอตัวพวกนี้ได้ไหม เหมือนจะได้ค่าอัพ เยอะใช่ไหม 80 หรือเปล่า ตอนนี้ เราขอจับไว้ก่อนแล้วกัน แต่บากอนผมยังไม่ได้จับเลยเนี่ย AI มันเดินชนนะ ยังหยาบ นี่ นี่ นี่ไง นี่ไง นี่ ซึกแซก ซึกแซก โอ้ เปอร์เซ็นต์จับอย่างน้อยเลยนะ โยนหินไปนี่ไม่สะเทือนเลยเดียว ต้องใช้ระเบิด อันนี้ระเบิด อันนี้หิน นั่นแหละ ต้องใช้ระเบิดแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์ ขอโยนอีกสักทีแล้วกัน โยนจับเลยแล้วกันนะครับ 23 เปอร์ มันต้องมา เป้ง ไม่อยากเสี่ยงนะฮะ <laughs> มา รอบที่3มา โอ้ใจร้ายใจดำจริงๆ ฟืบ โยนนี้ไป อีกอันหนึ่ง ไม่เป็นไร เรามีของเยอะนะครับ 23 เปอร์ มันต้องติดให้สักตาแหละ เนี่ย มาแล้ว ต้องให้เปลือง สรุปแล้ว อามารุส ไม่ได้เห็นไหมเนี่ย คลิปนี้ กด refresh ไปนะครับ ไม่เจอนะฮะ <laughs> เหลือ6ใบ ผมจับลาบาร์กได้เหรอ อีเฟส5ใบสุดท้าย ไอติมไหมครับโกดังเต็มนะครับขอไปเคลียร์ก่อน มันจะได้ให้ผมไหมเนี่ย ปั๊บปั๊บ โอเค ไปดูจับกันต่อนะครับ มาเถอะ4ใบสุดท้าย กดรี3ใบสุดท้ายอะไรมัน ดวงไม่มีเลย เอามาลุด เอามาลุด หายจอมนะฮะ และนี่ก็เป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรเนี่ยจับลาปาร์คได้อีกแล้ว ขนาดออโต้นะ <laughs> ใบสุดท้าย บากอน เฮ้ยมันไม่เจอนะครับ ก็17ใบ หายไปกับตา เราจับบากอน ไปก็ได้แล้วกันนะครับงั้น แล้วก็เดี๋ยวไปดูนิสัยกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไร ยังไม่ได้เลยจะดูนิสัยซะละ เดี๋ยวไปทีหนึ่ง คราวนี้ 25% นะฮะ มันจะกี่รอบมันจะกี่รอบ ปึ้ง รอบเดียวติด โอ้ย17ใบ อามารูดไม่เห็นเลย เรียบร้อยนะครับ ก็ ยอมรับชะตากรรม เอามาดูบาก้อนดีกว่านะครับว่านิสัยอะไรกันบ้าง เริ่มจากไอติม นี่นะครับนิสัยตั้งใจ ตั้งใจ <laughs> มันมีแต่ตั้งใจตั้งใจ ปึ๊บ อันนี้บวกสเปคนะครับซุกซน ถามว่าดีไหม มันเป็นลิงก์ ของการูล่านะครับ แล้วก็ เมื่อกลายครบ3ร่างก็จะได้สเปคอีกต่างหากนะฮะ ผมอัพให้เวล30เลยแล้วกัน กายล่างสิครับอย่างเงี้ยรออะไร อัพ นี่ เราจะไปร่างสองแล้ว ฉันคือไอติม สีฟ้า ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมไม่เกี่ยว ตามนั้น นี่กลายเป็นไอติมโคนแล้วนะครับ จัดไป แล้วก็ triple ไอติมโคน double ไอติมโคนแน่ใจป่ะไม่แน่ใจแล้วนะ อ๋อเรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาแล้วสำหรับไอติมโคน นี่ สรุปแล้วมันมีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับสำหรับอามารุส ไปดูสักหน่อยนะ หน้าตา นี่ คือผมไม่เจอนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเจอก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ ผมนี่เศร้าเลย 17 ใบไม่เจอนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ See you again ครับผม